ใครก็มาถามเรานะถูกแล้วดีทำอีก ทั้งๆที่เขาทำผิดนะ เพราะเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะอย่าไปสอนธรรมะส่งเดชนะ มั่วธรรมะเนี่ยอันตรายมากเลยนอกจากทำให้คนอื่นหลงผิดเนี่ยบาปหนักนะ เวลาตัวเองภาวนาเนี่ยจะยากมากเลย ไอ้พวกชอบสอนนะขยันสอนนะ ถ้าครูบาอาจารย์ ที่ท่านภาวนาดีๆแล้วเนี่ยท่านสั่งให้สอนได้ถึงจะสอนนะ ไม่ใช่นึกอยากสอนก็ ลุกขึ้นมาสอนเลย ไม่นั้นจะเลอะเทอะ มันรู้ด้วยตัวเองไม่ได้ยุคนี้รู้ด้วยตัวเองไม่ได้นะ ไม่ใช่ พระปัจเจกพุทธเจ้านะมารู้ได้ด้วยตัวเอง ยุคนี้ไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้านะ เพราะยังอยู่ในอาณาเขตของพระพุทธโคดมพระพุทธเจ้าของเราอย่างนี้ แล้วยุคนี้ก็ไม่มีสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะศาสนานี้ยังอยู่ งั้นยุคนี้การรู้ด้วยตนเองเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคนไหนสอนธรรมะนะ สอบประวัติดูไปเรียนมาจากไหนปริยัติเรียนที่ไหนปฏิบัติเรียนที่ไหน รู้เอง รู้เองก็เชิญนิมนต์รู้ต่อไป หลงผิดไปหนึ่งคนนะแล้วก็เผยแพร่สิ่งที่ผิดไป ต่อไปเรื่อยๆคนอื่นเขาหลงทางนะบาปนะ เผยแพร่มิจฉาทิฏฐิตกนรกแรงนะ เป็นมิจฉาทิฏฐิของตัวเองก็ลงอเวจีได้แล้ว อ้าวเบอร์ห้า ห้าไปยัง
เบอร์ห้า